กล้าเปิดกล้าไป ไม่มีอะไรกั้นผู้ติดเชื้อเขาไปอยู่ที่ไหนหมดก็ได้เห็นความเป็นอเมริกาเหมือนกับอยู่ในหนังเลยค่ะเป็นอะไรที่ extreme มากๆใหญ่มากๆลืมไม่ลงอ่ะนึกถึงทีไรเราก็รู้สึกแบบเสียวท้องอยู่ตลอดเวลาเลย สวัสดีค่ะ ชื่อชะเอมนะคะ เข้าร่วมโครงการ Work and Travel กับ โอ อี จี ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ได้ไปทำงานที่สวนสนุก Cedar Point เมืองแซนดัสกี้ รัฐ Ohio ค่ะ ก่อนเข้าร่วมโครงการก็หาข้อมูลในหลายๆทางว่ารัฐที่เราไปอยู่เป็นยังไงบ้าง หนึ่งเลยก็คือเชื่อมั่นว่าที่ทำงานเราอ่ะเขาเปิดได้แสดงว่าเขาก็ต้องมั่นใจในตัวเขาระดับหนึ่งมีมาตรการของเขาระดับหนึ่งเขาถึงกล้าเปิด แล้วก็เลยกล้าไป แล้วก็สองเนี่ยเราก็เห็นว่าเมืองที่เราไปผู้ติดเชื้อไม่เยอะเข้าขั้นแบบเปิดเมืองแล้ว ตอนนั้นพ่อแม่ก็กังวลแต่ว่าให้เป็นหน้าที่ตัดสินใจของเราแล้วเขาก็เห็นว่าเอออะไรจะเกิดก็เกิดอะไรเงี้ยประสบการณ์ของลูกเขาก็อยากให้มันได้ดีที่สุดก็เลยตัดสินใจไปตอนที่ไปอยู่ใหม่ๆอะค่ะเราก็เห็นว่าเออมันก็ไม่ได้ไม่เห็นร้ายแรงอะไรเลยผู้ติดเชื้อเขาไปอยู่ที่ไหนหมดมันก็เหมือนใช้ชีวิตปกติแตกต่างกันตรงที่เขาจะมีแบบมาตรการเยอะขึ้นเนาะอย่างเช่นเออห้ามปาร์ตี้เว้นระยะห่างนะใส่หน้ากากนะเหมือนกรุงเทพบ้านเราหมดเลยกลับมาแล้วก็รู้สึกบางทีเรากังวลเยอะเกินไป ชะเอมไปทำงานที่ตำแหน่ง Food and Beverage สวนสนุกเนี่ยมันจะมีร้านอาหารพวกร้านไอติมร้านน้ำกระจายอยู่รอบๆสวนสนุกเอมเนี่ยก็ได้ไปทำงานที่ร้านพิซซ่าชื่อ Wagon Wheel Pizza เป็นร้านพิซซ่าที่อยู่ด้านท้ายของสวนสนุกซึ่งเอมเนี่ยตอนแรกที่เข้าไปทำงานร้านพิซซ่าเนี่ยก็ได้ทำในตำแหน่งเป็น runner ในร้านพิซซ่านะคะเวลาเขาทำพิซซ่าเสร็จเอมก็ต้องรับพิซซ่านั้นมาใส่เครื่องทำความร้อนเอาไว้แล้วก็เตรียมพิซซ่าที่ตัดแล้วเนี่ยวางเรียงไว้นะคะรอให้แคชเชียร์เขามาเอาไปเสิร์ฟลูกค้าต่อมาเนี่ยหัวหน้าก็ไว้ใจมากขึ้นก็ให้เอมเนี่ยได้ไปทำพิซซ่าก่อนหน้าที่ต่อมาก็คือได้ทำแคชเชียร์หน้าที่ที่ชอบในร้านนี้มากที่สุดก็จะเป็นหน้าที่ทำพิซซ่าค่ะเพราะว่าเราเหมือนได้ควบคุมคุณภาพด้วยตัวเราเองเหมือนกะได้ว่าเออต้องทำพิซซ่ากี่ถาดไม่ค่อยมีคนกดดันเราอะค่ะแต่เราเหมือนแบบเออกดดันตัวเองให้ทำออกมาให้ดีที่สุดนอกจากทำพิซซ่าแล้วเนี่ยก็คือได้ไปประจำอยู่ที่ร้านไอติมชื่อ Dippin' Dots เป็นไอติมเม็ดเล็กๆบางวันก็ได้ไปทำที่ร้านน้ำกรด Fountain Drink เพราะว่าหัวหน้าบอกว่าอยากให้เปลี่ยนบรรยากาศบ่อยๆเราจะได้ไม่เบื่อกับงานที่เราทำร้านไอติมถือว่าสบายๆแต่ชอบร้านพิซซ่ามากกว่าเพราะว่าร้านพิซซ่าเนี่ยเพื่อนที่ทำงานด้วยมันเยอะค่ะมีทั้งซุปอยู่เป็นประจำมีทั้งเพื่อนตุรกีมีทั้งเพื่อนรัสเซียเวลาว่างเราก็มีคนคุยด้วยแต่ร้านไอติมคืออยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
ค่ะ ช่วงที่ไปทำงานนะคะ เป็นช่วงสวนสนุกเปิดมาหลังจากสถานการณ์โควิดได้สักระยะหนึ่งแล้ว ซึ่งช่วงที่ไปทำเนี่ยลูกค้าเยอะมาก เหมือนเขาก็รู้ว่าสวนสนุกเนี่ยเปิดมาได้สักระยะแล้ว แล้วอากาศช่วงนั้นคือเป็นช่วงที่เข้าหน้าร้อน บรรยากาศก็เลยดีมาก ทำให้แบบช่วงที่ลูกค้าเยอะๆเนี่ยเขาจะให้มีวันหยุดแน่ๆเลยหนึ่งวันหนึ่งวัน
หนึ่งวัน
ซึ่งเราเนี่ยก็ทำงาน หก วันต่อสัปดาห์ ชั่วโมงที่เราได้ช่วงลูกค้าเยอะอะค่ะ ก็คือ ห้าสิบ อัพตลอด ช่วงไหนที่แบบฝนตกบ้าง ก็จะแบบอยู่ในช่วงที่ สี่สิบ ปลายๆ ช่วงไหนที่ extreme ก็คือ ห้าสิบ อัพกับ สามสี่ ทุ่มตลอด ช่วงหลังๆอะสวนสนุกเปลี่ยนไปเปิดเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ หัวหน้าเขาก็จะบอกว่า เออ เธอสามารถขอ extra hour form ได้นะ ซึ่งเราสามารถไปของานแผนกอื่นได้ อย่างเช่น park service หรือว่า housing ของโรงแรมของ park ของหอที่เราอยู่ได้ หรือว่างานในโรงซักรีด laundry linen อะไรอย่างเงี้ยค่ะ สวัสดิการของนายจ้างนะคะ รถรับส่งฟรี รถเมล์ในเมืองทุกสายฟรี Fountain Drink อะค่ะ น้ำกดฟรี ที่สำคัญก็คือเครื่องเล่นทุกอย่างฟรี เราสามารถเล่นได้ฟรีตลอดเลยค่ะ ก่อนไปทำงานอย่างนี้อยากตื่นเต้นหน่อยก็สามารถเข้าไปเล่นก่อนที่จะเริ่มงานก็ได้ วันหยุดที่ไม่ได้ทำงานก็สามารถเล่นได้ฟรีตลอดทั้งวันเลย ข้าวถูกก็จะมี bistro ของสวนสนุกเป็นเหมือนโรงอาหารของพนักงานนะคะ เราก็สามารถเข้าไปกินอาหารได้ในราคาที่ถูกของทุกอย่างในสวนสนุกอะค่ะไม่ว่าจะเป็นอาหารของเล่นอะไรต่างๆสำหรับพนักงานก็ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เขาก็จะมีงานปาร์ตี้ที่จัดขึ้นในสวนสนุก เช่น Christmas on July เออเขาก็มีข้าวเลี้ยง มีเปิดเพลงคริสต์มาส มีสร้างบรรยากาศคริสต์มาสในโรงอาหาร มีช่วงหนึ่งที่เขามีข้าวฟรีให้สำหรับแผนก Food and Beverage เนาะก็จะมีเบอร์เกอร์ฟรี Mac and Cheese ฟรี มีกิจกรรมให้ปาพายแกล้ง supervisor เหมือนเป็นปาร์ตี้ในระหว่างฝ่าย food ด้วยกัน เหมือนแบบให้เราได้แก้แค้น supervisor เราเองด้วย เริ่มจากตัวพนักงานก่อนเลยนะคะ หลังจากที่เราออกมาจากหอเพื่อที่ไปทำงานในแต่ละวันนะคะ เราต้องเข้าไปเช็คอุณหภูมิที่ตู้คอนเทนเนอร์หนึ่งก่อน จะมีเจ้าหน้าที่ประจำตู้นั้นในตอนเช้า เขาก็จะยิงที่หัวเราตืดแล้วก็ถามมีอาการอะไรไหม หรือว่าได้ไปสัมผัสกับผู้ป่วยที่มีอาการไหม เขาก็จะอ่านอุณหภูมิเรา แล้วก็จะได้ wristband มาอันนึงค่ะ เป็นสีที่แตกต่างไปแต่ละวัน คนที่เขาขับรถบัสเนี่ยเขาก็จะตรวจเลยว่าแบบเออคุณมี wristband อันนี้ไหม ถ้าคุณไม่มีคุณไม่ได้ขึ้น เขาก็ไล่ให้ไปตรวจ พอเราขึ้นรถมาก็ต้องสวมหน้ากากตลอดเวลา แม้แต่ในหออะค่ะ เขาก็มีนโยบายว่าต้องสวมหน้ากากตลอดเวลานะ ขึ้นรถมาต้องสวมหน้ากากนะ ถ้าคนขับเห็นว่าคุณไม่สวมหน้ากากปุ๊บ เขาก็จะแบบดุทันทีเลย หรือว่าถ้าคนไหนไม่มีหน้ากากหรือว่าไม่สวมหน้ากากเขาก็จะให้ลงก่อนเข้า เขาก็มีตรวจ wristband ด้วยว่าคุณมี wristband ไหม แล้วก็สถานที่ทำงานที่ร้านพิซซ่าต้องใส่แมสตลอด ไม่ว่าจะเป็นข้างหน้าร้านหรือว่าข้างหลังร้าน แล้วก็เขาก็จะมีถุงมือยางให้สวมตลอด ไม่ว่าจะเป็นการทำพิซซ่า แคชเชียร์ runner หน้าที่อะไรก็แล้วแต่ต้องสวมถุงมือยางทำทุกครั้ง แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้บ่อยแค่ไหนก็ได้ แล้วก็ เขาก็จะมีนโยบายว่าต้องใช้ sanitizer เนี่ยชุบน้ำแล้วก็ทำความสะอาดที่เคาน์เตอร์ตรงแคชเชียร์ทุก สอง ชั่วโมงค่ะ อันนี้เป็นนโยบายเขาเลย เขาก็จะเดินเวียนเช็คอยู่เรื่อยๆ ส่วนลูกค้าเขาให้เว้นระยะห่างในการรอคิวหรือว่าทำกิจกรรมใดๆก็แล้วแต่ตอนที่เราอบรมอะค่ะ เขาก็จะบอกว่าคุณเป็นพนักงานที่นี่คุณสามารถเตือนลูกค้าได้นะ อย่างเช่นลูกค้าไม่ใส่หน้ากากลูกค้าต่อแถวอยู่ใกล้กันเนี่ยคุณก็สามารถบอกลูกค้าได้ ทุกร้านของสวนสนุกทุกเครื่องเล่นจะมี sanitizer แอลกอฮอล์เจลมาให้ล้างมือตลอด แล้วก็ขึ้นเครื่องเล่นก็ต้องใส่หน้ากากเล่น มีครั้งหนึ่งหนูไปเล่นแล้วก็แบบหน้ากากปลิว พอเครื่องเล่นเล่นเสร็จปุ๊บเขาก็บอกอ้าวเธอหน้ากากปลิวเหรอเขาก็มีหน้ากากสำรองมายื่นให้เราอะ เมืองเนี้ยจะติดอยู่กับทะเลสาบที่ใหญ่มากๆ ใหญ่เหมือนเป็นทะเลจริงๆเลย เขาก็จะมีท่าเรือ มีบ้านพักตากอากาศสำหรับคนที่จะมาพักหน้าร้อน ที่สำคัญก็คือมีสวนสนุก Cedar Point นั่นเอง ข้างๆสวนสนุกก็จะเป็นย่านการค้า มีวอลมาร์ท โครเกอร์ ร้านอาหาร อย่างเช่นร้านเม็กซิกัน แมคโดนัลด์ เวนดี้กระจายอยู่หลายๆที่ตามเมือง สิ่งที่ประทับใจมากที่สุดในแซนดัสกี้ เอมประทับใจทะเลสาบของที่นี่อะค่ะ เพราะว่ามันใหญ่เนาะ มันสวยมากๆเลย อย่างสวนสนุกอย่างเงี้ย มันก็เป็นเกาะเล็กๆในทะเลสาบนั้น เวลาขึ้นเครื่องเล่นก็เห็นทะเลสาบ สวนสนุกก็ยังมีแบบชายหาด ก็สามารถลงไปเดินเล่นได้เหมือนเราอยู่ที่ทะเลเลย กิจกรรมที่ทะเลสาบก็มีเยอะ อย่างเช่นกิจกรรมทางน้ำ บาร์บีคิว ริมชายหาด ก็ได้ซึมซับวัฒนธรรมบาร์บีคิวสไตล์อเมริกันของที่นั่น ร้านอาหารทุกร้านเนี่ยพนักงานต้องใส่แมสตลอดเวลาหรือแม้แต่คุณเข้าไปในร้านอาหารก็ต้องใส่แมสเวลารอคิวรับอาหารก็ต้องเว้นระยะห่างกันตลอดบางร้านเนี่ยก็ไม่อนุญาตให้นั่งรับประทานข้างในก็ต้องซื้อกลับบ้านเท่านั้นหรือว่าร้านไหนที่อนุญาตให้นั่งรับประทานข้างในเขาก็จะมีโต๊ะแบบเว้นระยะห่างเข้าวอลมาร์ทอะค่ะจะต้องใส่แมสตลอดพวกแอลกอฮอล์เจลก็จะประจำอยู่ที่จุดต่างๆร้านอาหารเขาก็จะใช้ sanitizer ทำความสะอาดอยู่ตลอดเวลา หลังจากสิ้นสุดงานนะคะชเอมก็ได้บินตรงไปเที่ยวที่ฝั่ง West เลยค่ะ ก็คือรัฐวอชิงตัน เอมก็บินปึ๊บข้ามประเทศไปวอชิงตันเลย พอลงวอชิงตันปุ๊บ เอมก็บินต่อไปเมืองเคนโนวิกของวอชิงตันค่ะ ซึ่งเป็นเมืองที่อยู่ใกล้กับซีแอตเทิล ช่วงนั้นก็ได้ไปอยู่กับคุณป้าค่ะ คุณป้าก็ได้พาไปเที่ยวแถวๆนั้นมันเห็นความแตกต่างมากเลยเนาะของ country ของ land ของที่นั่นนะคะ จาก Ohio ที่เป็นเมืองเขียวชอุ่มเนี่ย ก็ได้ไปเจอฝั่ง West ที่เป็นทะเลทรายภูเขา มันสวยงามมาก ที่แรกที่ได้ไปก็คือเมืองคอเดอลีนค่ะ เป็นเมืองตากอากาศของคนแถวนั้น เป็นแบบภูเขาสูงๆ มีทะเลสาบ ก็ได้ไปขับ Segway ชมรอบเมืองด้วย ก็จะเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่เราได้ไปขับ Segway ได้ชมเมือง เขาก็จะมีเล่าประวัติศาสตร์ของเมือง เล่าสถานการณ์สำคัญของเมือง เนื่องจากแถวๆนั้นภูเขาเยอะ กิจกรรม หลักๆของเราก็คือการ hiking แล้วบางทีเราก็ไป hiking ที่น้ำตกที่มันเป็นหน้าผาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภูมิประเทศที่นั่นเนี่ยเอ็มคิดว่าเป็นอะไรที่ extreme มากๆ คือภูเขาสูงก็สูงจริงๆ หน้าผาหน้าผาก็ลึกจริงๆ แล้วเขาไม่มีอะไรกั้นเลยนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวเราสามารถแบบเออไปชะโงกมองอะไรอย่างงี้ได้เลย ซึ่งที่หนึ่งที่เออเคยไปก็คือ Palouse Falls ค่ะ เป็นน้ำตกที่อยู่กลางใจกลางหน้าผาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนเป็นคล้ายๆแคนยอนลึกๆ เอ็มก็ไป hiking แล้วก็ป้าพาไปเที่ยวล่องเรือที่แคนยอนหุบเขาในเมืองไอดาโฮใกล้ๆด้วยค่ะ เป็นแบบ mountain zone เลย เป็นแคนยอนสูงๆ มี Snake River อยู่ตรงกลาง ก็ได้เห็นความเป็นอเมริกาเนาะ ความเป็นแบบแคนยอน เราก็ได้เห็นแล้วว่าเออแคนยอนมันคืออะไร เหมือนกับอยู่ในหนังเลยค่ะ เหมือนกับแบบเรามาอีกสถานที่หนึ่ง จุด peak ที่สุดคือก็ได้ไป skydiving นะคะ เป็นเอ่อ one goal of life ของเอมเลยก็คือเก็บตังค์ทำงานเพื่อที่จะไป skydiving ให้ได้เลย ค่ากระโดดทีนึงเนี่ยก็อยู่ที่พันสามนะคะ มาพร้อมกับรูปแล้วก็วิดีโอด้วย มันเป็นอะไรที่แบบท้าทายเรามากเลยเนาะ เราขึ้นไปจุดที่สูงมากๆ แล้วก็กระโดดลงมาโดยที่แบบไม่มีอะไรเลย แล้วเขาก็จะกระตุกลมแล้วก็ลงมา เป็นประสบการณ์ที่ประทับใจแล้วก็ลืมไม่ลงอ่ะ นึกถึงทีไรเราก็รู้สึกแบบเสียวท้องอยู่ตลอดเวลาเลย ก็อยากฝากบอกเพื่อนๆที่จะตัดสินใจไป Work and Travel ในปีนี้นะคะว่าระยะเวลาที่เราจะได้รับประสบการณ์เต็มที่อ่ะมันไม่ได้มีอีกแล้วในชีวิตเราเนาะเราไปอยู่ในระยะเวลาสามเดือนสี่เดือนได้เที่ยวอีกหนึ่งเดือนมันเป็นสิ่งที่คุ้มค่ามากๆแล้วก็หาได้ยากเนาะในชีวิตมันก็ได้ประสบการณ์หลายๆแง่ก็คือหนึ่งเรื่องการทำงานเนาะเราก็ได้รู้สึกว่าเออเราโตขึ้นในระดับหนึ่งเรื่องการแบบเผชิญกับปัญหาเผชิญกับคนแก้ไขปัญหาแรกๆก็เซนซิทีฟแต่หลังๆมาเราก็รู้สึกว่าเออเราต้องเข้มแข็งยืนอยู่จุดนี้ให้ได้ในชีวิตของการทำงานหรือว่าชีวิตของการที่เราต้องเออยืนอยู่ด้วยตัวคนเดียวกินเองไปทำงานเองบริหารอะไรต่างๆเองส่วนช่วงเที่ยวก็คือประทับใจมากตรงที่เราได้ไปเห็นอเมริกาส่วนที่ประทับใจสุดแล้วก็คือความเป็น country ของเขาความเป็น land ที่มัน extreme ในส่วนต่างๆในภูเขาก็คือภูเขาแคนยอนคือแคนยอนมันสวยงามจริงๆค่ะก็เลยรู้สึกว่าเออคุ้มค่าที่ชีวิตนึงเราได้มีระยะเวลาไปอยู่นานขนาดนี้แล้วก็ได้ไปเจออะไรต่างๆเยอะแยะขนาดนี้ก็อยากฝากว่าการทำงานหรือว่าการที่เราต้องไปอยู่คนเดียวเนี่ยมันลำบากก็จริงแต่ว่าไอ้ความลำบากเนี่ยมันให้เราเป็นเหมือน skill ติดตัวได้ตลอดยิ่งกว่าความรู้อะค่ะมันเป็น skill เรื่องการใช้ชีวิตรอดการที่เรารับมือกับสถานการณ์ได้เนาะรวมถึงการฝึกทักษะภาษาอังกฤษด้วยเพราะว่าเราไปอยู่ในสถานที่นั้นเราได้ฟังเราได้พูดเราได้ speak out มันออกมาเราได้ทักษะภาษาอังกฤษแล้วก็ทักษะชีวิตเนี่ยค่ะก็เลยอยากฝากว่าเออไปเถอะมันคุ้มค่าค่ะ